วิจัยเรื่องการแก้ไขปัญหาคราบสกปรกบนพื้นห้องเรียนและอาคารเรียน โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ห้องที่ 4 ครูที่ปรึกษานายธนาคม อภิวงศ์ ที่มาและความสำคัญของการวิจัย มะนาว ใบเตย และตะไคร้ เป็นสมุนไพรที่ใช้ในครัวเรือน และยังเป็นสมุนไพรที่หาได้ง่าย มีประโยชน์มากมาย ทั้งในเรื่องของเครื่องเทศและยาสมุนไพรต่างๆ และยังสามารถนำไปใช้ประกอบอาหารและดับกลิ่นคาวของอาหารได้ นำไปเป็นยารักษาโรค และยังสามารถนำมาใช้เป็นส่วนประกอบของแชมพู สบู่ หรือน้ำยาถูพื้นได้อีกด้วย ทางนักเรียนชั้นป.5 ห้องที่ 4 จึงได้นำมะนาว ใบเตย และตะไคร้มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับน้ำยาถูพื้น เพื่อทำความสะอาดอาคารเรียนและห้องเรียน ซึ่งเป็นลานกิจกรรมที่ให้นักเรียนทุกคนได้ทำกิจกรรมต่างๆ ในทุกๆวัน เช่น การเข้าแถว การอบรมคุณธรรม และกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้น ซึ่งในช่วงฤดูฝนพื้นของอาคารเรียนเกิดความสกปรก และเวลาที่ใช้ในการทำกิจกรรมเกิดความยากลำบากและมีกลิ่นคาว ด้วยเหตุนี้จึงสนใจในการทดลองทำน้ำยาถูพื้น เพื่อแก้ปัญหาคราบสกปรก และเป็นการศึกษากระบวนการทำน้ำยาถูพื้น และเป็นการเปรียบเทียบประสิทธิภาพน้ำยาถูพื้น โดยการนำสมุนไพรทั้ง 3 ชนิดได้แก่ มะนาว ใบเตย และตะไคร้ ที่มีลักษณะกลิ่นหอมเฉพาะตัว เหล่านี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์และสรรพคุณในการช่วยทำความสะอาดพื้น ซึ่งสามารถใช้ได้บ่อยตามความต้องการและไม่มีสารตกค้างที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย เพราะว่าทำจากวัสดุธรรมชาติที่หาได้ภายในครัวเรือนและท้องถิ่น อีกทั้งยังสามารถนำไปต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ได้อีกด้วย วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อศึกษากระบวนการทำน้ำยาถูพื้นจากสมุนไพรมะนาว ใบเตย และตะไคร้ 2. เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพของน้ำยาถูพื้นจากสมุนไพรมะนาว ใบเตย และตะไคร้ สมมติฐานการวิจัย น้ำยาถูพื้นจากสมุนไพรมะนาว ใบเตย และตะไคร้ เมื่อนำมาใช้แล้วมีคุณสมบัติที่ช่วยทำความสะอาดพื้นอาคารเรียนห้องเรียนไม่มีสารพิษตกค้าง ให้กลิ่นหอมสดชื่น และผู้ใช้มีความพึงพอใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ ขอบเขตของการวิจัย ประชากรครูและนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/4 โรงเรียนบ้านสันติคีรี ปีการศึกษา 2564 จำนวน 27 คน ผลที่คาดว่าจะได้รับ นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการทำน้ำยาถูพื้นจากสมุนไพรมะนาว ตะไคร้ ใบเตย 2. นักเรียนสามารถเปรียบเทียบประสิทธิภาพของน้ำยาถูพื้นจากสมุนไพรมะนาว ตะไคร้ ใบเตยได้ ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ 1 ครูประจำชั้นและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/4 ร่วมพูดคุยถึงเรื่องที่จะทำกิจกรรมบูรณาการคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ โดยให้นักเรียนเสนอความคิดความสนใจของนักเรียน โดยจัดแบ่งกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันจำนวน 3 กลุ่ม และหาข้อมูลแล้วนำเสนอหน้าชั้นเรียน จากนั้นเมื่อนักเรียนนำเสนอชั้นเรียนตามเรื่องที่ตนเองสนใจแล้ว ก็ให้นักเรียนเสนอแนวทางของกลุ่มตนเองว่า มีที่มาและความสำคัญของเรื่องที่จะทำรวมถึงแก้ปัญหาและได้ประโยชน์ยังไง แล้วทำความคิดเห็นและตกลงกันจนได้มีความสนใจในเรื่องการแก้ปัญหาคราบสกปรกบนพื้นห้องเรียนและอาคารเรียน โดยการทำน้ำยาถูพื้นจากสมุนไพรในท้องถิ่น เพื่อแก้ปัญหาพื้นสกปรก ขั้นตอนที่ 2 หลังจากที่ได้ข้อตกลงในการทำน้ำยาถูพื้นแล้ว ครูให้นักเรียนช่วยกันปรึกษาในกลุ่มของตนว่ามีสมุนไพรตัวไหนบ้างที่มีสรรพคุณหรือกลิ่นที่จะสามารถทำความสะอาดพื้นห้องเรียน โดยให้นักเรียนศึกษาหาสมุนไพรที่หาได้ในท้องถิ่นของตนเอง จากนั้นนำเสนอสมุนไพรที่สนใจ ขั้นตอนที่ 3 เมื่อแต่ละกลุ่มได้สมุนไพรแต่ละชนิดแล้ว โดยแบ่งเป็นสมุนไพรทั้ง 3 ชนิดด้วยกันคือจากมะนาว ใบเตย และตะไคร้ จากนั้นนักเรียนทำการค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆในอินเทอร์เน็ต ประเภท ชนิด สรรพคุณ ประโยชน์ และอื่นๆเกี่ยวกับสมุนไพรที่กลุ่มตัวเองสนใจ จากนั้นนักเรียนนำสมุนไพรที่กลุ่มตัวเองสนใจมาเขียนเป็นองค์ความรู้ให้ได้ข้อมูลมากที่สุด แล้วนำเสนอเพื่อนๆหน้าห้องเรียน ขั้นตอนที่ 4 เมื่อนักเรียนหาข้อมูลสมุนไพรที่กลุ่มตัวเองสนใจแล้ว จากนั้นนักเรียนแต่ละกลุ่มก็ศึกษาขั้นตอนวิธีการทำน้ำยาถูพื้นจากสมุนไพรที่กลุ่มตัวเองสนใจ แล้วเขียนมาเป็นขั้นตอนนำเสนอครูประจำชั้นและเพื่อนๆ แล้วร่วมกันแสดงความคิดเห็น ขั้นตอนที่ 5 นักเรียนแต่ละกลุ่มเตรียมวัสดุและอุปกรณ์ แล้วทำการทดลองทำน้ำยาถูพื้นตามขั้นตอนที่กลุ่มตัวเองศึกษา พอทำเสร็จแล้วนำน้ำยาถูพื้นที่ได้ไปเปรียบเทียบกับกลุ่มอื่นๆ แล้วช่วยกันเปรียบเทียบว่าสมุนไพรที่นำมาทำน้ำยาถูพื้น มะนาว ใบเตย และตะไคร้ทั้ง 3 ชนิด มีกลิ่น สี ความสะอาด แล้วนำมาสรุปร่วมกันว่าสมุนไพรตัวไหนดีที่สุดที่จะนำมาทำครั้งต่อไป ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่ 6 นักเรียน พอนักเรียนสรุปได้แล้วว่าสมุนไพรที่นักเรียนได้รับความนิยมมากที่สุดมีทั้งเรื่องของกลิ่น สีและความสะอาดก็คือสมุนไพรมะนาว จากนั้นนักเรียนทั้ง 3 กลุ่มก็ร่วมช่วยกันทำขั้นตอนการทำน้ำยาถูพื้นจากมะนาว โดยส่วนผสมอยู่ในระดับเท่าๆกัน และแต่ละกลุ่มเขียนเป็นขั้นตอนแล้วนำเสนอครู ขั้นตอนที่ 7 เป็นการทำน้ำยาถูพื้นจากมะนาวที่ทุกกลุ่มสนใจดังนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกหนูจะมาทำน้ำยาถูพื้นจากมะนาวค่ะ
และขั้นตอนที่ 8 ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการทดลองใช้น้ำยาถูพื้นจากมะนาวบนพื้นอาคารเรียน
สวัสดีครับ ผมจะมาสาธิตการใช้น้ำยาถูพื้นครับ เป็นน้ำยา
และสุดท้ายสรุปผล นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการทำน้ำยาถูพื้นจากมะนาว ตะไคร้ และใบเตย 2. นักเรียนสามารถเปรียบเทียบประสิทธิภาพของน้ำยาถูพื้นจากสมุนไพรมะนาว ตะไคร้ และใบเตยได้ ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันติคีรี ที่ให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะในการทำวิจัยในครั้งนี้ ขอขอบคุณครับ